จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า True-Dtac ควบรวมกัน ช่วงนี้น้ำมันแพง ค่าไฟก็ขึ้น แล้วรู้ยัง แม้แต่ค่าโทรศัพท์ของเราก็กำลังจะแพงขึ้น มากสูงสุดถึง 260 บาท ย้อนกลับไปเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว อยู่ดีๆสองค่ายมือถือเจ้าใหญ่ True-Dtac ก็ประกาศอภิมหาดีลว่าอยากควบรวมกิจการกัน และหากดีลเนี่ยได้รับไฟเขียวจากกสทช การแข่งขันในตลาดโทรคมนาคมไทยที่ทำให้ผู้บริโภคได้ใช้ค่าโทรศัพท์ในราคาถูกมาตลอด ก็อาจจะต้องปิดฉากลง คือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือของไทยตอนนี้มีอยู่ 3 เจ้าใหญ่ๆ โดยมี AIS เป็นผู้นำตลาด ต่อด้วย True และ DTAC ส่วนที่เหลือส่วนจิ๋วเนี่ยคือ NT ที่แทบไม่มีความสามารถในการแข่งขันเลย แล้วถ้า True กับ DTAC มารวมกัน ก็จะแบ่งตลาดกับ AIS ได้คนละครึ่งพอดี พอจะนึกภาพกันออกไหม เวลามี 3 เจ้าใหญ่ แต่ละเจ้าก็จะแข่งขันกันชิงลูกค้าด้วยการตัดราคากัน ส่งผลให้ผู้บริโภคได้รับประโยชน์สูงสุด จากการมีตัวเลือกราคาที่หลากหลายนั่นเอง แต่ทีเนี้ยถ้ามันเหลือแค่2เจ้า จะแข่งกันทำไมให้เหนื่อยอะ สู้มาจับมือกันตั้งราคาดีกว่า แล้วพอเป็นแบบนี้ผู้บริโภคก็จะหนีไปไหนไม่ได้ละ เพราะมีทางเลือกแค่2เจ้าที่ฮั้วกันยังไงล่ะ แบบเนี้ยตลาดโทรคมนาคมไทยก็แทบจะเรียกได้ว่าผูกขาด เคยมีผู้คำนวณเอาไว้ว่า ถ้าดีลการควบรวมนี้สำเร็จ ค่าบริการโทรศัพท์ที่คนไทยต้องจ่ายก็จะสูงขึ้น ส่วนการอ้างว่ามีกสทช.ควบคุมราคาอยู่แล้ว ก็ฟังไม่ขึ้นหรอกนะ เพราะค่าบริการโทรศัพท์ตอนนี้มันต่ำกว่าราคาควบคุมอยู่ละ หมายความว่ายังไงยังไงก็ขึ้นได้มากกว่านี้อีก การผูกขาดแบบนี้ยังส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ เพราะกำไรที่เกิดขึ้นมาจากการฮั้วกันมากกว่าการสร้างนวัตกรรมเจ๋งๆ รวมทั้งแรงจูงใจในการลงทุนคิดค้นสิ่งใหม่ๆเพื่อซื้อใจผู้บริโภคก็จะไม่เกิดอีกด้วย แล้วถ้าต้นทุนอินเทอร์เน็ตแพงขึ้น จะเรียนออนไลน์ ขายของออนไลน์ หรือแค่นั่งไถ TikTok ก่อนนอนเพลินๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วย ยังไม่พอนะ ตอนนี้ AIS ก็มีความพยายามจะไปควบรวมกับ Tree Broadband ในตลาดอินเทอร์เน็ตอีก แบบนี้เรียกว่าผูกขาดชุบแป้งทอดไปเลย สำหรับเจ้าอภิมหาดีล True-Dtac ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาโดยกสทช.ซึ่งอาจจะตัดสินภายในเดือนกันยายนนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่นะ มาร่วมลงชื่อคัดค้านกันเถอะ